เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะไปดูการใช้งานนะครับ น้องคางุระเนาะว่าเก่งคอนเทนต์ไหนนะครับ พาไปลงอะไรได้บ้างเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะสุ่มเนี่ยนะครับ เรา สุ่มตู้ น้องนะครับตู้ rate up เนี่ยสุ่มทำซีอะไรนะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะใครที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วย Re:BIRTH หรือเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายสะดวกยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ มือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP จะแพงกว่านิดหน่อย ใช้งานได้ดีกว่าสบายกว่า ใครที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอาละครับน้องคางุระเนาะตอนนี้นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยในตู้ Pick Up มีเวลาอยู่ 13 วันนะครับ อัตรา drop rate เหมือนไทโอเลย ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มออกนะครับนี่ 100 ครั้งก็มีโอกาส 50% แล้วก็การันตีพลิกอยู่ที่ 200 นะครับได้แน่นอนเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าน้องเนี่ยเก่งขนาดไหนต้องทำในส่วนของ C2 ไหมหรือว่าต้องทำ C6 ไหมนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน น้องคากุระกันนะครับ อันนี้ผมปั้นเรียบร้อยแล้วนะโดนการันตีเข้าไปนะครับ skill พื้นฐานเนาะ skill เป็นเป้าเดี่ยวนะครับตีตัวเดียวสร้างความเสียหายเท่ากับ 100% ถ้าอัพ skill อีกก็จะกลายเป็น 130% นะครับอันนี้เป็นโจมตีกายภาพเนาะ skill 1นะครับเป็น skill ล่างนะครับผมก็เรียกว่าเป็น skill ตัด heal นะครับตี 4 คนแถวหน้าก่อนนะความเสียหาย 2 ครั้งเท่ากับ 62% ของพลังโจมตีนะครับลดปริมาณอัตราฟื้นฟูนะครับต่อเนื่อง3 turn นะครับอันนี้ก็ลด 52 แต่ถ้าเกิดอัพ skill ก็จะกลายเป็น 68จะเด้งเลือดได้ช้าลงนะครับมันก็จะเหมือนกับว่ายัง heal ได้แต่ heal ได้เบานะครับก็คือโดนตัดเลือดออกไป ก็ถ้าใครนึกไม่ออกนะแบบว่าตีกับ ตีเกมถ้าเป็นเกมใน ROV เนี่ยสมมุติว่าเวเลสนะครับเวเลสมันมีดูดเลือดใช่ไหมถ้าเกิดเราออกตัดเลือดไปนะครับเวเลสก็จะเด้งได้แต่เด้งเบาลงอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าพวกฟลอเรนติโนอะไรพวกนี้นะครับก็ไว้ตัดเลือดนะเจอกับทีมถึกนะครับหรือว่าคุณไปตะลุยด่านเจอพวกมอนที่แบบว่าเดี๋ยวมันฮิวเดี๋ยวมันเด้งเลือดเต็มหลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยได้เลยนะครับ skill ต่อมานะครับเป็น skill ปลดปล่อยอสูร ขอเป็น skill นะครับล่าอสรพิษนะก็ตีทุกตัวนะครับอันนี้แล้วก็สร้างความเสียหาย2ครั้งเท่ากับ 57% ของพลังโจมตี นะครับนี่แล้วก็อัตราการเป็นหินนะครับ 45%อัพเพิ่มเป็น 55 นะครับ แล้วก็เวลาที่ หินหลุดออกมาเนี่ยก็จะโดน damage อีก 120% นะครับก็จะคล้ายๆกับ skill ของวาเนซ่าเนาะ skill นี้ครับแม่ อันนี้อัตรา 40 นะครับ อันนี้อัตรา 45 เห็นไหมโอ้โหออกมาทีหลังนี่มา buff กันซะงั้นนะครับ แต่วันนี้ซ่าเป็นสายเวทไง ตัวนี้ก็จะเป็นสาย support นะครับ ไม่ใช่สายกายภาพเลยออกเล่นแนว support เหมือนน้องวานิซ่านะครับ เรียกว่าอันนี้คือ ตัวคางุระนะฮะฝั่งสายกายภาพ อันนี้คือวานิซ่าสาย เวทจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า damage ไม่ได้รุนแรงมากนะ แต่ว่าเน้นป่วนนะครับ แล้วก็ passive นี่คือโกงมากทุกคน ดูดิคนดู passive นะครับ ตัวอื่นเนี่ย <laughs> มีแค่2อันนะครับ ดูพิก้ามีอันเดียว แล้วดู passive น้องฮะ โอ้โห นี่ครับ ถ้าเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพด้วย P1 นะ และจะไม่ตายจนกว่าจะโดนตีครบ8ครั้งนะ ก็คือโดนตี8ฮิตนะครับ เนาะ โดนเร่ง turn ก็ไม่หายนะ เพราะว่าเขานับเป็นครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อศัตรูตายจำนวนการถูกโจมตีเด็ดเดี่ยวจะเพิ่มขึ้น1เท่า1ครั้งเนาะ เมื่อนะครับโจมตี เมื่อครั้งที่ถูกโจมตีนะครับ จะเพิ่มขึ้นไปถึง8ครั้ง แล้วก็ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายคริเนี่ย เพิ่มความเสียหายคริให้กับพรรคพวกด้วยเนาะ แล้วก็มีกระจัด debuff นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้น อันนี้คือพันธมิตรจะได้นะครับ ในส่วนของ passive คือเพิ่มอัตราคริตลอดเวลา มีเด็ดเดี่ยวก็จะ debuff แล้วก็ เด็ดเดี่ยวทำงานจะเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพต่อเนื่อง3 turn นะครับ ถ้า up skill เนี่ย ตรงนี้นะครับ 34% เลยเพื่อนๆนะ อัตราครินอกจาก 28 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่น่า up skill เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าตัวหลักๆเรา up เต็มแล้วนะครับ อุปกรณ์ใส่อะไรดีนะครับ skill 1ใช่ไหม skill 1เขาบอกว่าอะไรครับ อ๋อ skill ล่างเนาะ skill ล่างนะครับ ก็เรียกว่าตีแรงตามพลังโจมตีกายภาพ อันนี้ก็แรงตามพลังโจมตีกายภาพนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นพลังโจมตี2ชิ้นเลยนะครับ ก็คือตัวมันไม่ได้แบบว่าเน้นตีติดคีหรือใครจะทำเป็นสายคีก็ได้นะ แต่ผมทำเป็นในเรื่องของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เน้นผลเข้าเป้า เพราะว่ามันมีตัดเลือดนะครับ มันมีกลายเป็นหิน ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของผลเข้าเป้าเนี่ยค่อนข้างจำเป็นเนาะ อันนี้ใส่เป็นเลือดนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็นลดความเสียหาย หรือใครจะใส่บล็อกก็ได้นะครับ ในส่วนของเข้าเป้าเนี่ย ผมแนะนำว่าสัก50ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า skill มันมีทั้งตัด heal skill มันมีทั้งกลายเป็นหินเนาะ แหวนเนี่ยผมใส่ไปเฉยๆ เอาค่า stat นะครับ แหวน4ดาว stat ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ stat แล้วก็เดี๋ยวไปดูทีมที่จะเอาไปเล่นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ อันนี้ฟาร์มฝันร้ายไว้นะครับ ฟาร์มทิ้งไว้ พอดีวันนี้ผมหยุดงานนะครับเนาะ ก็เลยพาน้องบัวไปกินข้าวมานานนิดนึงนะทุกคนนะ นี่นะครับ ได้อะไรบ้าง โอ้โห เรียกว่า อันนี้มันน่าจะเป็นของตั้งแต่รอบที่ผมฟาร์มทิ้งไว้ก่อนที่เป็นคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูในครั้งที่ผมยังไม่ได้เปิดดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นกุญแจเนาะ ถามว่า กล่องนะฮะ กล่องที่มันเป็นจันเต็มดวงเนี่ยออกยากไหมยากนะครับ เรียนบอกเลยว่ายากนะฮะ นี่ครับเห็นไหมผมเพิ่งได้5ครั้งเองทุกคนนะ กล่องไอ้เนี่ย เราก็ฟาร์มกันยาวๆกิจนี้นะครับ ผมว่าเผื่อเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะ ได้ฟาร์มกันจนครบนะครับ13วันแน่นอน เนี่ยนะครับ กิจกรรมมันมีอยู่13วัน ก็ขอให้ครบแล้วกันนะ อยากให้เพื่อนๆได้จนครบตรงนี้นะครับ ตรงนี้20ใบนะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครดวงดี ก็อาจจะได้นะครับ ในตู้นี้ นี่ตู้พิกเลตนะ ตู้เลตของ ส่วน O7K นะครับผมเหลืออีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย80 ครั้งนะโอ้โหเอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง เรียกว่าเอาเรื่องอ่ะตอนนี้เวล58แล้วปล่อยฟาร์มทิ้งไว้นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของการลงดันนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่รอลงดันนะผมขออนุญาตไปลง raid ทิ้งไว้นิดนึงนะครับอันนี้ยังลงไม่ครบเดี๋ยวเราไปลงชั้น10เนาะอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะทุกคนนะ ชั้น10นะครับผมลงไหวเพราะว่าผมเปลี่ยนเซตของเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ มันจะมีเซตเนี้ยนะครับที่เป็นเซต ผู้ล้างแค้นนะครับเหมาะการเอาไว้ตีบอสมากๆ จะได้ไปฟาร์มให้ได้แล้วก็เอามาจัดเซตให้ซีอินบางทีใส่เซตคีย์แล้วมัน damage มันปิดไม่ลงนะเราไม่ได้ up skill เราไม่ได้ทำ C2 นะครับ ไปครับผมผจญภัยกันก่อนเลยนะครับ ผจญภัยโดยที่ผมจะไปวันนี้อันนี้มันต้องเท่าไหร่เนี่ย90 ดาวน่าจะเก็บไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไป map 16เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มเคลียร์ map แล้วนะผมไม่ได้ทำคลิปเคลียร์ map มานานแล้วนะครับแล้วก็การเดินด่านเนี่ยเคลียร์ map เพื่อนๆจะมีกล่องตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือกล่องพระจันทร์ครึ่งกล่องพระจันทร์เสี้ยวนะครับอันนี้ครึ่งดวงนะฮะแล้วก็เต็มดวงนะครับก็ต้องเก็บ กล่องนี้กันเพื่อที่จะไปรับกิจกรรมนะครับแล้วก็วันนี้ไปฮะเดี๋ยวไปด่าน18นะครับ18ผมจะเล่นเป็นทีมกายภาพนะครับโดยที่ตัวเนี้ยเอาไปแทนยูชินเลยแล้วก็
ยามมากกว่านี้แล้วสิ
พิก้า สลับกับพิก้าไว้ยืนหลัง damage พอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นอีวานเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นตัวที่ ช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับอีวาน นี่ครับผม มาเดี๋ยว skill เรากดเองเนาะ ไปครับมีน้องคางูระปึ๊บ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ damage แรงๆก็เอาเอสมาด้วยนะเอสลาเชลอะไรพวกเนี้ยได้เลยนะครับ
พวกอ่อนแอนี่
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ของฉันร่ำร้องหา
โอ้โหน้องเปิดก่อนเลยน้องอยากเปิดทุกคนอันนี้รถฮิวนะครับ เดี๋ยว buff ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวดันนี้ผมจะสาด damage ก่อนนะเพื่อที่จะดูนะครับ damage แล้วก็เดี๋ยวเว็บ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดู CC ของน้องกันนะว่าการทำ CC เป็นยังไงบ้างนะครับในเรื่องของกลายเป็นหินนี่ skill บน โอ้โหต้องแทโอตีแล้วแหละนะครับ อันนี้แบบ16นะทุกคนนะ อ๋อผมตั้ง skill อัตโนมัติไว้ ว่าแล้วเชียวเราออกนะจะได้เห็นนี่ฮะโอ้โหดู skill ทุกคน
อยู่ต่อหน้าแล้ว
เรียกนาคาออกมาขย้ำหัวไปแล้วฮะแล้วกลายเป็นหินด้วยนะครับอันนี้คือแม่นผม50นะ ติดไป2ตัวนะครับ แล้วก็ทำการเร่งไปครับนี่ ผมอยากให้น้องตายเหมือนกันนะผมอยากเห็น skill น้องนะครับถ้าตายแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นอาหารของปีศาจจิ้งจอกไป
เอาละครับผมมาถึง skill นี้ห้าม heal นะครับเป็น skill ที่ยังไม่
นี่เองภาพบน
เรียกว่ากดไปก่อนเลยนะครับ
ท้อนในตาของข้าและเจ้า
เป็น skill ที่แลดูดีอยู่นะทุกคนนะ ถ้าตายน้องตายผมจะปล่อยน้องตายนะครับ ผมจะไม่ฮิวนะ ผมอยากรู้ว่า skill น้องเป็นยังไงตอนตายนะครับ แต่ผมว่าพี่ก้าผมจะตายแทนดิน้องไม่ตายแล้วดิ
ตายซะ
อ่ะพี่ก้าเตะไปนะครับ
แอบให้มันดีๆหน่อยสิ
ตายแล้วทุกคนนี่จะเป็นแบบนี้นะนะครับจะเด็ดเดี่ยวขึ้นมาแล้วก็มีแสงแดงๆนะครับ แล้วก็เฮ้ยปักเขาให้ครับ หูยติดดีอยู่นะ ติดดีอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวลองให้ดู damage นะครับ ตอนนี้ออกดีกว่าดู damage ดีกว่าดู damage ไทโอว่าเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ น้องมีตายเกิดขึ้นมานะครับโอ้โห ค่อนข้างแรง ฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่
ไปได้ด้วยดีนะคะ
จะเอาไปเล่นนะครับกับไทโอผมบอกเลยว่าไทโอ C6 ทำน้องไม่ต้องหนามากนะครับ ให้น้องตายปล่อยน้องตายนะรับรองเรา แรงแน่นอนนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนี่นะหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาน้องไปเล่นกันที่ด่าน130แต่คิดว่าไม่น่าผ่านนะอาจจะต้องปั้นทีมเบลิก้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน formation ก่อน formation เราเป็น หลังหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้าหาญน่าจะไม่เอาแล้วเกมนี้กล้าหาญน่าจะไม่ไหวครับ นี่น้องคางูระนะครับเรามาแทนยูชินเลยนะครับคางูระแทนยูชินได้ เนาะ มี skill ที่ค่อนข้างป่วนนะครับแล้วก็มี
คงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
อีวานครับผมอีวานแทนเมลคีไป เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ
สูงสักและสง่า
ผมเป็นลาเชลแล้วกันเนาะ ลำดับการออก skill นะครับเดี๋ยวผมจะกลายเป็นหินก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำการทำ damage นะครับ หรือใครจะเอาตัวชุบไปก็ได้นะอีกตัวหนึ่งนะไปชุบน้องขึ้นมาให้น้องแบบว่า ได้ไล่ damage
นักล่าสีขาว
นานๆนะครับ นี่ฮะเป็นหินโอ้โหเพื่อน
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ใช้ได้อยู่ในเนี้ยไม่แย่ไม่แย่โอ้แต่ล่วงน้องติดซีซีไปแล้วครับ จริงๆเนี่ยต้องเอา skill ลาเชลตีไปก่อนนะตีนกไปก่อนนะจะได้แบบว่าลด damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่ลด damage ทำให้ฝั่งตรงข้ามบางลงนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะ
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
เป็นไงโอ้โหใช้ได้ใช้ได้เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวขอเล่นใหม่อีกรอบเมื่อกี้ skill ผิดนะฮะ แต่ skill ดูดีอยู่นะทุกคนนะ
จงมอดไหม้
นี่ดูนะครับ
จง
อ่ะกลายเป็นหินบักเขาให้นะครับอันนี้คือเซตหมอผีนะเพื่อนๆโอ้โหติดดีเรียกว่าดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอา ฟินิกซ์ศาสตร์แล้วก็ buff นะครับแล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าโดนน้ำแข็งไปก่อนนะโดน spike ไปก่อนนะ spike เย็นซ่าเลยกัน มาครับไอรีนลงมาอีกรอบนึงครับอันนี้ก็เป็นด่านที่อีกด่านหนึ่งที่เรียกว่าค่อนข้างปวดหัวนะ เนี่ยไทโอเร่ง turn ขึ้นไปครับ โอ้โหเพื่อน ของดีจัดเลยครับด่านนี้ น้องช่วยได้เยอะเลยนะแต่ผมอาจจะยังเล่นไม่ผ่านนะเดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาแบบ นั่งเล่นอีกรอบสองรอบหรือหลายรอบเดี๋ยวว่าไปเล่นใน live stream เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยแต่มาอยู่ทรงดีอยู่นะน้องทำ CC ดีมากนะครับติดดีอะติดดีกว่าวาเนซ่าเยอะเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ up skill นะเพื่อนๆนะ ขนาดยังไม่ได้ up skill ยังจี๊ดจ๊าดขนาดนี้นะครับนี่แล้วก็ อันนี้อาจจะต้องพึ่งนะครับอาจจะต้องพึ่ง skill อัตโนมัติเพราะว่าเวลาติดแล้วนะกดไม่ทันนะ ผมมีตัวในใจแล้วนะอีกตัวหนึ่งที่จะแทนราเชลในการลงหอชั้นนี้นั่นก็คือนะครับ น้อง ลีน่านะฮะลูซี่นะครับลูซี่ช่วยได้นะครับ หรือว่าน้องจะตายแล้วได้ buff เด็ดเดียว นี่นะครับเอ้ยดีอยู่นะทีมกายภาพนะครับของดีเลยทุกคน ตายได้แล้วน้องนั่นแหละนะครับเอาแล้วนะฮะ
ยังห่างไกลนะ
น้องตุยขึ้นมาแล้วเพื่อนๆน้องตุยแล้วฮะ
ควรกับคำชื่นชม
น้องตุยแล้วน้องก็ บึ้ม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 อย่างนี้นะครับ
ขอจงมอบพรให้
มายูชินอันนี้นับเป็นครั้งนะผมนับไม่ทันเหมือนกันนะว่ากี่ฮิตนะครับทางบ้านใครดูทันก็บอกกันด้วยนะว่ากี่ฮิตนะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเร่ง turn ไปเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย มา แถวโอเล่งครับผมปาบให้ครับ
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
นะครับเพิ่มมาถึงชั้นนี้เดี๋ยวผม กด skill น้องไปก่อนแล้วกันนะครับ เอ้า กด skill ไม่ทันทุกคนถ้ากด skill ไม่ทันมันจะข้ามไปเลยนะครับ
บนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ผมรอ skill วนๆมาอีกรอบนะ แต่ข้อเสียคือมันติดแช่แข็งได้นะครับ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผ่าน <laughs> ไม่น่าผ่านนะครับเพราะเลือดเหลือน้อยละ แต่ว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะดูดีมีทรงกว่าตั้งแต่ที่ผมติดอยู่เมื่อวานแล้วก็เล่นไม่ผ่านเนาะ เดี๋ยวฮิวไปก่อนนะครับฮิวทันไหม ฮิวทันอยู่นะครับแล้วก็ซีซีก่อนเลยนะครับนี่ หินทุกคนหินทันไหมหินเอ๋ยอย่าเพิ่ง ตายไปก่อนนะทุกคนนะไม่ทันนะครับเฮ้ยมันเป็นตัวที่แบบลงหอผมว่าใช้ได้เลยนะใครที่เล่นทีมกายภาพในการไต่หอนะครับของดีของดีเพื่อนๆใครยังไม่ได้เปิดต้องเรียกว่ามาไต่หอได้แหละ นะครับเพราะไทโอทำให้ไทโอเราตีแรงด้วยเนาะ แต่อันนี้ไม่ผ่านนะเดี๋ยวไว้ผมมา ลงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวใช้ตัวอื่นแทน ในส่วนของราเชลนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ทำ CC ในการไต่หอได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวไปดูใน arena กันบ้างครับผมนะว่าถ้าผมเอาน้องไปเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะใน arena นะครับใครจะเอาน้องไปเล่นใน arena เนี่ยกรุณาทำ speed สูงๆนะครับ speed ก็คือออฟรองฮะออฟรองในเสื้อหรือในอาวุธนะครับที่มันมีคำว่า ความเร็วครับ อันนี้มีผมใส่ไว้ไหม น่าจะไม่ได้ใส่นะถ้าเกิดใครจะไปเล่นเนี่ย speed ทำให้สูงนะครับเราจะได้ออกก่อน แล้วก็เอายูชินออกนะครับเอายูชินออกเมลคีออกเนาะใส่เป็น
คงต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
ราเชลนะครับกับ
สูงสักและสง่างาม
อันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลมากนะแต่ถ้าเกิดว่าของคุณนะครับเป็นในส่วนของ
ออกไปผจญภัยกันไหม
แทโอ C6 อ่ะผมว่าเห็นผลเยอะเลยผมตั้งเป็น skill บนก่อนนะแล้วก็นี่ครับล่างบนแต่เดี๋ยวผมไปทำ อาวุธใหม่ไปทำของใหม่ให้น้องนะ จะได้ speed สูงๆไปครับไปดูกันว่า พอเล่นเซตนี้แล้วนะครับได้ออกก่อนนะถ้าได้ออกก่อนนะเป็นยังไงบ้างเนาะ
จงมอดไหม
มาครับผม
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ฝั่งตรงข้ามมีโค้ชทุกคนโค้ชนี่เป็นตัวที่ดีนะ
เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
แล้วก็ยังไงครับโอ้น้องจะตายแล้วฮะน้องขอก่อนได้ไหมขอหินก่อนหินมาแล้วครับผม
อาหารของเจ้า
ติดไปกี่ตัวเนี่ย
แล้ว
ผมโดนโควิดไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องตายนะถ้าน้องตายขึ้นมาบอกเลยว่ารู้เรื่องทุกคน เขาเร่งมาตีมานะน้องตายไปตายไปแล้วเกิดใหม่
ยังห่างไกลนะ
ต้องตีเป็นครั้งนะครับถึงจะ
คู่ควรกับคำชื่นชม
ทำให้ น้องเนี่ยตายลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหไทโอ C6 นะครับมาดูว่าถ้าเกิดเรามีน้องอยู่ในทีมเนี่ยเราสู้ได้ไหมไทโอ C6 เอาละครับไทโอเราเร่งไหมต้องลุ้นออก skill เร่งอ่ะเอาดิ ถ้าไม่ออกก็ <laughs> อาจจะแพ้ได้นะครับ มาไทโอเร่งก็ชนะแล้วไทโอเร่งหน่อยไทโอ นี่ฮะห้ามฮิวครับมาห้ามฮิวเลยตอนนี้ฮะ ไทโอเอ้ยชนะทุกคนนะครับเห็นไหม แค่มีนะครับ
ครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
น้องขึ้นมาเนี่ยนะ คางุระขึ้นมานะครับไทโอจาก C2 สู้กับ C6 ได้สบายเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำของ speed ให้สูงๆนะครับก็สรุปโดยรวมนะครับการให้คะแนนของน้องนะเท่าที่ผมลอง item เซตนี้นะครับก็คือ
ต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
พลังโจมตี2ชิ้นแล้วก็เลือดนะครับแล้วก็ลดความเสียหายเนาะก็เอามาให้ยืนนิดนึงนะเพราะว่าต้องเอามาออก skill นี้ครับ แล้วก็ skill นี้มีตัดฮิวหลักๆก็คือออก skill นี้ให้ได้นะครับติดค่อนข้างดีผมใส่เซตหมอผีนะครับ เข้าเป้าเนี่ยอยู่ที่ 50% เนาะนะครับแล้วก็ skill เนี่ย อัตราดีนะเนี่ย45นะครับเยอะกว่าน้อง
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป
วานิซ่านะ
ฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
5% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลย ลงหอดีนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เล่นทีมเนี่ยลงหอค่อนข้างยากพอเปลี่ยนน้องเข้ามาลงหอได้ไกลขึ้นลงหอรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวน่าจะผ่านเดี๋ยวหาเวลาเล่นก่อน แล้วก็ลงด่านได้ดีนะฮะ สรุปโดยรวมผมว่าเป็นตัวที่น่าจะปั้นอ่อนแล้วก็ลืมครับผมนะสิ่งที่ผมบอกไว้ว่า หรือหลายคนน่าจะสงสัยว่าพี่มันดีขนาดนี้เราทำแค่ไหนดีนะครับเราไปดูกันในเรื่องของข้ามขีดจำกัดนะครับ
ต้องพยายามมากกว่านี้แล้วสิ
ข้ามขีดจำกัดนะถ้าเพื่อนๆทำเนาะ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับทั้งหมด 6% นะ 6% เพิ่มอะไรบ้าง นี่ครับ เพิ่มในส่วนของเมื่อ skill เดี่ยวๆทำงานนะครับ ก็คือฟื้น HP เท่ากับ 65% มันจะได้ในเรื่องของฟื้น HP เนาะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เรื่องของฟื้น HP นะครับ ให้กับพรรคพวกเนี่ย ก็ ไปอัพได้นะ ถึงขั้น 2 นะ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ 40 เนี่ยเล่นได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบ ถ้าเกิดว่างบใครที่ไม่มีที่แบบว่าเฮ้ยงบผมยังไม่หมดเลยพี่เพิ่งหมดกับไทโอไปนะเอาแค่เปิดมาใช้งาน 40 พอครับ เล่นได้เลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม